สวัสดีสวีดัสนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พี่หนุ่มขออนุญาตไลฟ์ในเพจส่วนตัวนะครับ วันนี้มีธุระกับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดนครนายก มาเรื่องอะไรนะครับ ก็มาร้องเรียนหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่มีใครร้องเรียน ในการติดป้ายหาเสียง เลือกตั้ง ของผู้สมัครนายกเทศบาลเมืองจังหวัดนครนายก รู้สึกว่า จะติดป้ายกันแบบผิดกฎผิดระเบียบ ก็ว่าจะมาขอเข้าพบ คณะกรรมการ การเลือกตั้ง นะครับ กลับกล้องให้ดู โอเคนะ ขออนุญาตนะครับ เพื่อนขออนุญาตนะครับ เพื่อนผมก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว ขอเข้าพบ หัวหน้ากกต.จังหวัดนครนายกเลยครับ
จากไหนคะ
ทำไมประชาชน เข้ามาเนี่ยต้องถามว่าจากไหนเอาจากในนามของประชาชนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่หน่วยงานใด
ใช่ค่ะคือจะได้ส่งของถูกค่ะว่าจะต้องส่งไปที่ฝ่ายไหนค่ะ
กกต.เลยครับผมจะมาร้องเรียนเรื่องการติดตั้งป้ายหาเสียง ของว่าที่ผู้สมัครกันทั้งหลายเนี่ยครับ ผมหวังว่าท่านก็คงอยู่ในนครนายกกันนะครับถูกไหม ท่านก็คงเห็นนะครับป้ายหาเสียงที่ติดกันอยู่เนี่ย มันผิดกฎผิดระเบียบไหม ผมคิดว่าท่านอยู่รู้อยู่แก่ใจนะครับผิดกฎผิดระเบียบทั้งนั้นน่ะแต่ท่านไม่ดำเนินงานอะไรเลย ผมก็รอดูอยู่ว่าจะมีใครร้องเรียนกันมั่งหรือว่าท่านจะมีหนังสือตักเตือนอะไรกันไหม สำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดนครนายกนี่ต้องมีหน้าที่สำคัญเลยคือการดูแลเรื่องการเลือกตั้งนะครับ มันตั้งแต่ผู้สมัครจนตรงการติดป้ายหาเสียงเลย ผมรออยู่นะครับ กำลังทานข้าวอยู่เลยเกรงใจเลยครู <coughs> แต่ไม่เป็นไรอ่ะมันเป็นเวลาราชการแล้ว
มีอะไรบ้างครับ
มีครับ
ติดต่ออะไรครับผม
ผมจะมา ถามนะครับ
ครับ
ผมจะมาถาม
ว่า
ผมไม่ถ่ายหน้าท่านนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมจะมาถามว่ามีใครมาร้องเรียนเรื่องการติดป้ายหาเสียงของผู้สมัครนายกเทศมนตรีหรือเปล่าครับ
ใครหมายถึง
มีใครมาร้องเรียนไหม
เขตไหนครับพี่
อำเภอเมืองครับ
ของเทศบาล
ของเทศบาล ซึ่งท่านเป็นผู้ดูแลอยู่ในเรื่องการเลือกตั้งเทศบาล
ครับครับ
ท่านเห็นไหมว่าเขาติดป้ายหาเสียงกันแบบผิด
อืม
ท่านเห็นไหมผมถามก่อนท่านเห็นไหม
ผิดยังไงครับผิดยังไง
เอ้าท่านไม่รู้เหรอครับ
ไม่ใช่ผมไม่รู้ คือ
เอาท่านพูดให้มันเข้ากล้องนะเสียงของท่านเนี่ยจะเป็นหลักฐานไว้
ฮะ
ท่านรู้ไหมว่าการติดป้ายหาเสียงเนี่ยมันมีกฎระเบียบอะไรบ้างห้ามติดบริเวณไหนบ้าง
อ่าเดี๋ยว อันนี้เทศบาลคนประกาศนะครับไม่ใช่กกต
แล้วกกต.มีกฎมีระเบียบไหมครับ
มีสิครับแต่ว่า ส่วนหลักกกตเนี่ยเราจะดูแลและควบคุมระบบให้การเลือกตั้งเป็นไปตามระบอบนะครับ
ครับ
ส่วน ประกาศของเทศบาลนี่จะเป็นของเขาทุกอย่างเลยพี่
เขาประกาศว่าให้ติดที่ไหนก็ได้เหรอครับ
ไม่พี่ต้องดูประกาศพี่
เขาประกาศเองเปล่า
ต้องไปดูเป็นแนวกำหนดที่เทศบาลกำหนดครับ
ต้องดูประกาศเทศบาล อ่า
เอางี้ผมถามท่านว่า
ฮะ
ท่านเห็นไหมเห็นป้ายที่เขาติดกันไหม
ตรงไหนอะครับ
เฮ้ยท่านไม่เคยเข้าไปเห็นกันเลยเหรอ
ตรงไหนล่ะ
อะไรพี่ป้ายเขา
ในเมืองในตลาด
ติดไปทั่วแหละเขาก็ติดทั่วแหละ
ถ้าถามว่าตรงไหนตรงไหนบ้างล่ะครับ
อยู่กับเสาไฟฟ้าอยู่กับพื้นที่สาธารณะอยู่กับฟุตบาท
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเทศบาลจะกำหนดครับถ้าเทศบาลอนุญาตก็
แล้วท่านเห็นไหมแล้วท่านเคยไปถามไหมว่าเทศบาลมีข้อกำหนดหรือเปล่าให้ติดอย่างนั้นได้
ไม่เทศบาลเขาจะมีประกาศของเขาอยู่แล้วพี่
แล้วท่านได้ถามไหมว่าเทศบาลเขามีไหมที่เอางี้ระเบียบของกกต.มันห้ามอยู่ถูกไหม หรือท่านจะเถียงผม
ท่านคะแป๊บหนึ่งหนูอธิบายฟังก่อนนะ
อืม
ขั้นตอนในการทำงานของกกตนะ ใจเย็นๆฟังหนูก่อน
ผมใจเย็น
นี่ไม่เย็นค่ะทั้งสี่ท่านไม่เย็น
ผมใจเย็น ผมใจเย็น
พี่พูดดีๆลูก
โอเคฟังหนูนะขั้นตอนเรา
ผมเป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว อืม
ในการเลือกตั้งเทศบาล
อืม
ผู้มีอำนาจคือเทศบาลของเราเป็นผู้ที่กำกับดูแล
อืม อืม
อืม
ส่วนเรื่องการติดตั้งป้ายหาเสียงเทศบาลจะเป็นคนประกาศและเทศบาลเป็นคนมีอำนาจในการ
อืม อืม
ที่จะสั่งให้ถอนป้ายหยุดฟังก่อน
เข้าใจ
อืม
ฟังแล้วทีนี้ถ้ามีคนร้องมาเขาก็ต้องร้องไปเทศบาลหรือร้องมาที่นี่เราก็ประสานให้กับผู้สมัคร
อืม อืม อ่า อ่า
และเมื่อผู้สมัครบอกไปแล้วเขาไม่ลงก็ต้องมีคนร้องต่อเทศบาลมีอำนาจมากกว่าเราถูกไหมคะอ่ะแล้วถ้าจะ
อ่า แล้วคณะกรรมการการเลือกตั้งมีกฎมีระเบียบอยู่ถูกไหม
มีค่ะ
เวลาจะเปิดการรับสมัครหรืออะไรคุณต้องแจ้งกันไปถูกไหม
ค่ะ ถูกค่ะเราแจ้งทุกอย่างค่ะ
มีการเรียกเข้ามาไหมว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งหมด มีการอบรมไหม
เราทำสมานฉันท์มีค่ะ
มีการอบรม
มีค่ะ
แล้วมีการแจ้งไหมว่าห้ามติดป้ายหาเสียงบริเวณนี้วันนี้
เราทำทุกอย่างตามขั้นตอนหมดค่ะท่าน
แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่าเป็นหน้าที่ของเทศบาลว่าเขาจะติดตรงไหนกันก็ได้
ไม่ใช่ ท่านฟัง การเลือกตั้งท้องถิ่นอำนาจอยู่ที่เทศบาลเราเป็นผู้กำกับท่านจะมาใส่อารมณ์ว่าเราไม่ทำงานไม่ได้
เข้าใจ ท่านเป็นผู้กำกับ
ใช่
แล้วท่านเห็นไหม
ซึ่งเรากำกับไปแล้วเราเห็นเรากำกับไปแล้วเราบอกแล้วเราเตือนแล้วแล้วท่านถ้าว่าเราเตือนไปแล้วแล้วท่านเราจะไปเตือนผู้พันได้หรอเตือนผู้สมัครได้ยังเราเตือนไม่ใช่ไม่เตือนค่ะ
เตือนยัง มีใบเตือนไปใช่ไหม
ใบเตือนอะไรพี่
ท่าน
มีใบเตือนไปถึงท่านผู้สมัครไหม
ไม่เข้าใจเรื่องระบบการเลือกตั้งเลยพี่มา
ผม โอเคประชาชนเนี่ยผมเป็นประชาชนผมไม่ใช่ข้าราชการเหมือนทุกพวกท่านถูกไหม
ครับครับครับ ใช่ครับผม
นี่
ประชาชนรับส่งเรื่องมาเราก็รับเรื่องค่ะ
นี่พวกท่านมีคำเตือนไปแล้วท่านบอกไปแล้วมีคำเตือน
ใช่เราแจ้งผู้ งานสืบสวนที่เขาทำตรงนี้เขาก็แจ้งประสานไปผู้สมัครประสานกันโดยตรงเรียบร้อยแล้วค่ะท่าน
แล้วเขาทำกันไหม
เอา ท่านหนูถามว่าท่านถ้าท่าน
พี่ พี่
รู้อยู่
พี่ผมถามพี่นะผมมีหนังสืออ่ะพี่มาร้องผมใช่ไหมครับว่าพี่คนที่ติดป้ายผิดอ่ะผมเขียนปุ๊บโอเคติดป้ายผิดผมยื่นหนังสือให้เขาคนแก้คือเขาพี่ไม่ใช่ผม
ถูกแล้วท่านเห็นไหมว่าเขาแก้หรือยังท่านส่ง
เออ ผมก็ยังไม่เห็นไงครับ
ไปเมื่อไหร่หนังสือ
อืม คือ
พี่เขายังไม่รู้
ท่าน
มาคนละส่วนงานครับ
ว่าร้องเรื่องอะไรเลยจะส่งประสาน
เออ
แป๊บนึงเอางี้
ยังไง
อ้าวก็เมื่อกี้
เดี๋ยวท่าน stop ท่าน stop
ไม่นี่เขาอธิบายขั้นตอนพี่ต้องฟังให้เข้าใจก่อน
ท่านฟังหนูก่อนฟัง นะ
ฟัง
ท่านจะร้องใช่ไหมท่านจะร้องใช่ไหม
พี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ผมมาถามดูว่ามีใครร้องยัง
หนูถามก่อนว่าท่านจะร้องเรียนใช่ไหม
ผมถามว่ามีใครมาร้องยัง
ยังอ่ะ
ยังผมจะร้อง
ถ้ามีร้องใช่ไหมได้งั้นรอเดี๋ยวเอาแบบฟอร์มให้ขอบัตรประชาชนด้วย
ร้องเอาแบบฟอร์มเขียว อ่า
ไม่มีปัญหาผมร้องมาเยอะแล้วแต่ผมแค่ถามแค่ท่านว่าท่านส่งอากาศไปให้เขาเนี่ยส่งคำเตือนไปให้เขาแล้วเนี่ย
ขอชื่อ ได้ รอ คือท่านฟัง ท่านเดี๋ยวท่านฟัง
แล้วท่านได้ติดตามผลงานไหม ว่าเขาไม่ทำอะไรกันเลย
ไม่พี่ต้องฟัง ถ้าไม่มีคนร้องแล้วเราจะไปติดตามอะไรล่ะพี่
เนี่ยระบบราชการเป็นอย่างเงี้ยไม่มีคนร้องเห็นผิดคาตาแม่งไม่ทำอะไร
ไม่ใช่ระบบราชการ ทำค่ะไม่ใช่ไม่ทำทำ
เดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวผมจะร้อง
ดิฉันที่ได้ทำ
อ่ะร้องครับ
เดี๋ยวผมจะร้อง
เชิญ
ครับ
ผมจะร้องนะ
ได้ครับ
สถานที่
เอา
ร้องไปค่ะ
ราชการที่มาร้อง
เอาเอกสารมา
ใช่เดี๋ยวรอพนักงานสืบสวนก่อนค่ะเขาลงพื้นที่ตรวจอยู่ คุณใช้อารมณ์ไม่ได้
ลงพื้นที่ตรวจอยู่คุณเข้าตลาดกันบ่อยไหมคุณเข้าไปในเทศบาลกันบ่อยไหม
ฉันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งท่านแป๊บหนึ่ง
แม่งเห็นผิดคาตาอยู่เนี่ย
พี่ไม่ได้ฟัง
ผม
เฮ้ยพี่
พี่ไม่ฟังเลยพี่โวยวายพี่ไม่ฟังเลย
เนี่ยผมอารมณ์ขึ้น ผมอารมณ์ขึ้นผมอารมณ์ขึ้นอยู่ครับใช่ครับ
ไม่พี่จะลงขึ้นได้ไงพี่มาพี่ก็ต้องฟังก่อนว่า
ขึ้นได้ไงพี่
ก็อธิบาย
ขั้นตอนเป็นยังไง
เออ
เราไม่พูดกันดีๆอ่ะมาถึงก็มาฉอดใส่ผม
ไม่พี่นะ พี่มาถึงใส่ลมเลยพี่ไม่ได้ฟังเลย
ฉอดตรงไหนใครฉอดก่อน
เอาโอเค
เห็นกล้องเห็นว่าใครฉอดก่อนนะ
เอ้ยผมถ่ายแต่หน้าผมผมไม่ได้ถ่ายหน้าคุณเลย
แล้วเราก็คุยกัน ไม่เราคุยกันว่าท่านต้องใจเย็นฟังขั้นตอนในการทำงานฟังระเบียบกฎหมาย
ฟัง แล้วขั้นตอนเข้าใจผมเข้าใจนี่ผมถามว่า
แต่ท่านไม่ฟังอ่ะ
ผมเวลาผมถามเนี่ยผมถามว่าเวลาคุณผิดคุณเห็นเขาผิดคาตาอยู่เนี่ย คุณรู้สึกกันยังไง
รู้สึกไงเราก็ดำเนินการไม่ใช่ดำเนินการ
ดำเนินการ ส่งหนังสือแจ้งเตือนไปยัง
และถามเขาไป
เตือนไปกี่เบอร์แล้ว
พี่จะมาถามอย่างนี้ไม่ได้นะครับความผิดแต่
เตือนไปกี่เบอร์แล้วผมถามว่า
พี่จะมาถามอย่างนี้ไม่ได้พี่ถามว่า
อ้าวพี่ผมขอดูหนังสือแจ้งเตือน
พี่บอกว่าพี่จะร้องพี่ก็แบบฟอร์มร้องมาเขียนนะแค่นั้นเอง
ท่านฟังหนูนะฟังเดี๋ยวไม่ใช่ท่านจะ
ผมขอดูหนังสือแจ้งเตือนหน่อย
ทำอะไรหรือยัง
ฟังเยอะ ท่านฟังก่อนว่าขั้นตอนมันมี
ขั้นตอนมันมีเข้าใจ
ซึ่งเราไม่สามารถเนี่ย
ระบบราชการขั้นตอนมันเยอะผมเข้าใจ ผมเข้าใจ
ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว
ผมเข้าใจครับ
เขาร้องก็คือร้องไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะร้อง
เอาแค่เขียนร้องให้ร้องแบบฟอร์ม
ร้องเลยค่ะไม่เป็นไร
เขียนร้อง
เผื่อไม่มาร้องกัน
แล้วถ้าเกิดว่าท่านไม่ทำอะไรเลยผมจะร้องท่าน
อ่ะร้อง
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่อยู่ที่ไหน
ถ้าเกิดท่านไม่ทำอะไรเลยผมจะร้องท่าน
เดี๋ยวพี่อยู่ที่ไหนผมถาม
มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าผมต้องอยู่นครนายกไม่จำเป็นหรอกครับ
ไม่ใช่ พี่ คนที่ไม่ใช่คนที่
ความผิดตรงไหนผมแจ้งได้ทั้งนั้นแหละ
พี่ไม่ฟังข้อกฎหมายเลย
เออ
การร้องเนี่ยคือพี่ต้องมีเป็นผู้มีสิทธิ์ในเขตนั้นแล้วพี่ถึงจะมาร้องได้พี่เฮ้ยพี่อยู่นอกเขตตรงนั้นแล้วมีพี่ปัญหาพี่มาร้องไม่
เอ้า
พี่มาจากไหนคะ
ได้
สรุปว่า
เดี๋ยวพี่
ถ้าผมไม่ได้อยู่ในเขตนั้นผมร้องไม่ได้
มันเป็นกฎหมายพี่ถ้ามีพี่มีชื่ออยู่ในเขตเลือกตั้งที่เขามีการเลือกตั้งอยู่เนี่ย
ถ้างั้นผมร้องไม่ได้แล้วถูกไหม
อ้าว
ผมร้องไม่ได้แล้วถูกไหม
ผมไม่รู้ไงว่าพี่อยู่
ก็ผมเรียกร้องให้คนที่เดือดร้อนมาร้องแล้วกันเพราะผมเห็นเขาโพสต์อยู่ใน
ได้
Facebook ที่นครนายกอะไรก็เยอะแยะ
ไม่ถ้าเกิดว่าใครเดือดร้อนเนี่ย
ท่านเคยไปดูกันไหม
ไม่พี่ต้องฟังก่อนพี่ฟังเข้าใจเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่จะพูดอะไรก็พูดได้
ระบบราชการก็เป็นอย่างนี้ครับถ้าไม่มีคนร้องกูไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่พี่จะมากล่าวหาอย่างนี้ไม่ได้
เนี่ยทำให้ดู จะมาร้องก็ร้องไม่ได้เว้ยไม่ใช่คนในพื้นที่โอเคกฎหมายกำหนด
ไม่กฎหมายกำหนดว่าถ้าเกิดว่าพี่เป็นผู้มีสิทธิ์ในเขตเลือกตั้งนั้นนะแล้วพี่มาร้องอ่ะมาร้องได้ไม่ใช่ว่าห้ามให้ร้อง
เข้าใจ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าหนึ่งพี่ต้องมีสิทธิ์ในเขตเลือกตั้งนั้นแล้วความเดือดร้อนอะไร
ครับ ครับ
มีอะไรแล้วก็คือ
สรุปแล
ร้องไม่ใช่พี่มาถึง้ถ่ายไลฟ์สดแล้วพี่ก็โวยวาย
ว ตามที่พี่บอกนะ
ครับผม
ตามที่พี่บอกนะ
นะ
ว่ามันเป็นประกาศของเทศบาลเขาเอง
ใช่พี่
เดี๋ยวผมจะไปเทศบาลไปดูว่าคำประกาศมันมีไหม
มีเขาต้องมีอยู่แล้วพี่ไม่มีได้ยังไง
ว่า อนุญาตให้ผู้สมัครติดป้ายหาเสียงได้แม่งทุกที่ทุกบริเวณ
ไม่ได้ทุกที่
อย่างนี้เปล่า
พี่ยังพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับเทศบาล
อ้าวก็พี่บอกเองว่าเทศบาลถ้าเขามีประกาศเขาก็ติดได้
ใช่แต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาประกาศแต่ทุกที่สิทุกที่พี่ต้องเห็นประกาศก่อนไม่ใช่พี่มาพูดอย่างนี้
ก็ต้องไปดูที่เทศบาลถูกไหม กฎระเบียบของกกต.
แล้วมาถึงพี่ก็ใส่อารมณ์อ่ะพี่ไม่ได้ฟัง
มันมีอยู่ พี่ก็ต้องบอกเขาอยู่แล้วว่าอันนี้ติดไม่ได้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 
ใช่เขาก็บอกไงฮะ ก่อนมีเลือกตั้งอ่ะเราก็เรียก6เทศบาลมาเรียกเจ้าที่มาไม่ใช่ว่าพี่มาถึงมาโวยวายพี่ไม่รู้อะไรเลย
ผมไม่ได้มาโวยวายนะผมมาถามว่า
เดี๋ยวพี่ดูเลยนะผมเลยกันพี่
ผม
ก็พี่
ก็มีไลฟ์
เนี่ยผมมากันทั้งตึกเลยเนี่ยพี่
พี่ก็เข้าไปดูในไลฟ์ผมนะเข้าไปดูในไลฟ์ผมว่าผมเริ่มจากอะไร
ไม่ใช่ พี่เข้าพี่
ว่าผมเริ่มจากอะไร
เดี๋ยวหนูเข้าใจพี่เข้ามาคำแรกคือพี่บอกว่าบ่ายโมง
ถูกไหม เอายังไงแจ้งคนมาจับผมหรือไง
ไม่ใช่ค่ะนี่เขาพูด
ยังไม่ได้
เอา
เอง
ใจเย็นใจเย็น
เอาจับเลยนะครับ
พี่เข้ามาถึงพี่บอกว่าบ่ายโมงเป็นเวลากิน
พี่
ไม่
ข้าวพี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าหนูทำงานตอนเที่ยง
ใจเย็น
ขออนุญาตพี่ไปอยู่
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ไกลๆผม พี่อยู่ไกลๆผม
ไม่ใช่พี่แล้วนี่สถานที่ราชการพี่ก็เบาๆก็ได้ก็คุยกันพี่ต้องการอะไร
จริงๆอะนะผมอยากให้พี่เปิดห้องคุยกับผมด้วยซ้ำไปแต่พี่ก็มายืนคุยกับผมอย่างเงี้ย
เอ้าก็ผมเดินออกมาพี่ยืนโวยวายอยู่ข้างนอกผมก็เลยเดินมาว่าถามว่ามีอะไร
ผมยังไม่ทันโวยวายอะไรเลย
ไม่พี่ถ้าคนดูให้สดรู้ว่าพี่พูดอะไรแล้วผมบอกมีอะไรให้ช่วยเหลือไหม
พี่ ผมเป็นคนเสียงดัง เสียงดังฟังชัดอยู่แล้ว
ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยแต่ว่าบางสิ่ง
เข้าใจใช่ไหมพี่ แล้วผมก็ไม่ได้เคยทำอะไรให้พี่เสียหายผมไม่ได้ฉายหน้าพี่ด้วยสักคนเดียว
ก็ผมไม่ได้ว่าผม
โอเคพี่
ถูกไหม
พูดตรงนั้นเลย
โอเค stop stop หยุดที่นั่งนั่งรอนั่งรอนั่งใจเย็นๆนั่งรอเดี๋ยวเรียกที่มาเดี๋ยว
เอาแบบฟอร์มมาถ้าเขาเดิน
ก็ผมก็ร้องไม่ได้แล้วอ่ะ
แบบฟอร์มให้ ร้องได้เดี๋ยวนั่งรอนั่งรอ
กฎหมายห้ามผมร้องอีกผมไม่ได้คนพื้นที่
นั่งรอ นั่งรอก่อนเดี๋ยวคุยกับพี่พนักงานสืบสวนนั่งรอพี่ใจเย็นนั่งรอโอเคคือจบพี่นั่งรอไม่ต้องคุยแล้วคุณแม่ไปนั่งรอโอเคปะ
เอาอย่างนี้ ผมก็ไม่อยากคุยเพราะว่า
อ่ะโอเคนั่งรอก่อนนะใจเย็น
ผมร้องก็ร้องไม่ได้เพราะผมจะมาร้อง
ร้องเดี๋ยวให้ร้องไงคะนั่งรอ
แล้วผมเป็นคนนอกพื้นที่ร้องได้ไง
นั่งรอก่อนเดี๋ยวคุยกับพนักงานสืบสวนก่อน
เอาง่ายๆเลยนะเดี๋ยวผม
พนักงานสืบสวนเดี๋ยวแป๊บนึงนั่งรอหนูฟังหนูก่อนสิพี่เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวเอาขอกระดาษให้เขาเขียนคำร้อง
ผมไม่เขียนเพราะยังไงคุณก็บอกว่าผมคนนอกพื้นที่เขียนไม่ได้อยู่แล้ว
เขาไม่ฟังเลย
อ่ะแล้วพี่จะมาร้องหรือพี่จะมาทำอะไร
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเทศบาล
อ๋อ
ก็พี่บอกพี่จะมาล้อ
ก็พี่บอกว่าเขามีประกาศของเขาหรือเปล่าให้ผมไปดูที่เทศบาล
ไม่ผมไม่ได้บอกเขามีประกาศคือประกาศการติดป้ายหาเสียงแล้วเทศบาลเขาจะเป็นคนกำหนดว่าติดได้ตรงไหนบ้างแล้วพี่ก็บอกว่ากกตไม่ทำอะไรเลยพี่
ก็ผมถึงถามว่าพี่เห็นไหมก็กกต.พี่เคยไปเดินตลาดไหมพี่เคยไปเดินบนฟุตบาทไหม
ผมไม่ได้ไปเดิน
มันติดป้ายกันแบบว่าเดินไม่ได้อ่ะ
ใช่แล้วผมต้องไปอะไรอ่ะพี่ก็คือเทศบาล
ผมไม่ได้ถามว่าผมเป็นอะไรผมถามว่าพี่เป็นคณะกรรมการกกต.พี่มีอำนาจในการดูแล แม้กระทั่งป้ายหาเสียงพี่ก็ต้องถามเขาว่าติดอย่างเงี้ยมันมีประกาศเหรอมันติดได้เหรอแล้วถ้าเกิดเทศบาลประกาศว่าให้ติดได้ผมมองว่าเทศบาลมันผิดนะ มันมีกฎมีระเบียบอยู่พี่
ไม่พี่ ก็มีใช่ก็มีกฎมีระเบียบแต่พี่ต้องฟังว่า
แล้วจะมาประกาศว่าติดได้อย่างนี้อย่างที่พี่บอกไม่ใช่
การติดป้ายอ่ะเขาบอกว่าติดตรงไหนเขาก็จะระบุไว้ในประกาศอยู่แล้วไม่ใช่ว่าพี่บอกว่ามันติดแล้วเกะกะอะไรแล้วบอกกกตไม่ลงไปดูได้ยังไง แล้วพี่มาถึงพี่ก็พูด
อ่ะก็ผมถามว่าพี่เข้าตลาดไหมพี่เห็นไหม
มาผมก็ ผมไม่ได้เข้า
อ่ะแล้วคนอื่นนะมันต้องเห็นบ้างแหละ
อ้าวก็ต้องดูแล้วใครเห็นอะไรอะพี่มันผิดอะไรยังไง
ถูกไหม เอามันผิดอะไรยังไง
แล้วพี่อยากร้องก็เดี๋ยวให้แบบฟอร์มมาลองเขียนเอา
พี่ไปดูในก็ได้นะครับไปเดินตลาดกันดูสักครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่พี่ต้องเข้าใจนะว่า
ว่าพี่เห็นไหมว่าป้ายมันติดยังไง
สำนักงานแต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกัน
อ่า
นะฮะแล้วพี่ถามว่าผมไปเดินตลาดไหมเอาจริงๆผมเป็นคนปราจีนผมไม่ค่อยหรอกผมมาช่วยรายการที่นี่
โอเคเข้าใจถ้างั้นผมเข้าใจอะ
นะ แล้วพี่เข้ามาพี่ต้องค่อยๆพูดค่อยๆมีอะไรก็ถามไม่ใช่พี่โวยวาย
พี่ไม่เคยเห็น ผมก็ต้องถามว่า คนในนครนายกได้เห็นไหม ว่าการติดตั้งป้ายหาเสียงที่ติดกันอยู่ทุกวันเนี้ย
ผมเชื่อว่าเขาเห็นพี่แต่ว่า
มันผิด แล้วมันผิดไหมอันนี้ผมถามพี่ถ้าตามกฎตามระเบียบมันผิดไหม
กฎตามระเบียบคืออะไรครับ
ตามกฎตามระเบียบในการติดป้ายหาเสียงที่พี่เห็นเนี่ยมันผิดไหม ผมถามพี่เนี่ย
ก็ผมไม่รู้ได้ไงว่าเขาติดอะไรตรงไหนที่พี่บอกว่ามันผิดอะ
เอ้า พี่เป็นคณะกรรมการกกต. พี่ไม่รู้ได้ไงว่ามันผิดหรือถูก
ที่พี่บอกมันผิดมันผิดยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยแล้วติดตรงไหนป้ายไหนพี่บอกมาเสร็จแล้วพี่ก็มาบอกไวๆติดบนทางเท้าเกะกะผิดหมดแล้วผมจะทำยังไงล่ะพี่
แสดงว่าพี่ไม่เห็นนะครับ
ก็ผมบอกแล้วผมคนปราจีน
เอ
ผมมาช่วยรายการเนี่ยแล้วพี่บอกผมเดินตลาดไหมผมก็ไม่ได้เดินตลาด
าง่ายๆเลยนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ผมถ่ายรูปมาให้พี่ดูด้วย
อ้าวพี่กันอ้าวเดี๋ยวมา
ว่ามันผิดไหมเอาผมถามคนเดียวว่ามันผิดก่อนหรือเปล่าการติดป้ายหาเสียงแบบเนี้ย พี่วันผิดไหม
อะไรนะผมขอดู
ติดอยู่บนฟุตบาทคนเดินไม่ได้พี่วันผิดไหม ผิดก่อนเปล่า
อันนี้ที่ไหนนะพี่เนาะ
ก็ในเมืองนครนายกนี่ครับเทศบาลเมืองนครนายกเนี่ยครับพี่
อ๋อ ครับแล้วไงพี่
ผมถามว่ามันผิดไหม
คือ
การติดป้ายหาเสียงแบบเนี้ยบนฟุตบาทอย่างเงี้ย อันนี้แค่ฟุตบาทนะ
ครับ
เนี่ยผมถ่ายให้พี่ดูเนี่ย
ครับครับ
มันผิดไหม
ผมบอกไม่ได้ว่าผิดไม่ผิดพี่อย่างนี้
เอ้า พี่ผมว่าพี่ไปดูกฎระเบียบก่อนนะว่าในการติดป้ายหาเสียงมันถูกต้องหรือผิด
คืออย่างนี้ เข้าใจแล้วพี่ต้องการอะไรวันนี้
ผมจะมาถามว่ามี
พี่ต้องการอะไร
ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมก็ถามว่ามีใครร้องเรียนเรื่องการติดป้ายหาเสียงหรือยังครับ
ไม่มี
ถ้าไม่มีผมจะร้องได้ไหมก็สุดท้ายเมื่อกี้โต้เถียงกันว่าผมร้องไม่ได้เพราะผมเป็นคนนอกพื้นที่ถูกไหม
อ๋อ พี่เป็นคนนอกพื้นที่
ใช่สรุปว่าผมไม่มีสิทธิ์ร้องเรียนอะไร
ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ผมก็ร้องเรียนผ่านสื่อว่าใครที่เดือดร้อนซึ่งมันมีโพสต์อยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ
มันมีโพสต์อยู่คุณลองไปรื้อดูก็ได้ในเพจที่นครนายกหรือเพจอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับนครนายก
ครับ
ในเรื่องการติดป้ายหาเสียงหัวมุม ทางเลี้ยวทางข้าม
อ๋อเอาพี่จะเอางี้ใจเย็นใจเย็นพี่
เสาไฟฟ้า ทุกที่ของสาธารณะจริงๆมันห้ามติด
อ๋อโอเค
แล้วพี่ปล่อยปละละเลยให้เขาติดกันอยู่
อ๋อ อย่างนี้ไอ้เรื่องติดป้ายพี่ต้องไปลองไปประหลัดเพราะประหลัดเขาดูแลเรื่องป้ายเนาะ
ปลัดไหนอ่ะ
ในการประหลัดอบตไอ้ประหลัดเทศบาลอ่ะ
ก็ต้องไปปลัดเทศบาลก็อย่างที่พี่เขาบอกเนี่ย
เออ
ว่า
แล้วว่า
จะต้องไปถามว่าเขามีประกาศให้ติดกันได้ไหม
เขามีพี่แต่เขาติดตรงไหนคือในประกาศเขาระบุไว้เสร็จเลย
เออพี่อันนี้พี่
ก็ ประกาศถึงจะถึงที่ไหนก็แล้วแต่ผมอันนี้ผมพูดถูกต้องนะผมก็คิดว่าผมพูดถูก
ว่าพูดมาพี่พูดมา
มันจะต้องอ้างอิงกับกฎและระเบียบ เพราะเขาจะมาประกาศว่าให้ติดแบบสัพเพเหระติดแบบผิดๆได้เหรอมันก็ไม่ได้มันต้องอ้างอิงกับกฎและระเบียบแล้วพี่บอกว่าถ้าเกิดเขามีประกาศอย่างนี้พี่ก็ทำอะไรไม่ได้
เข้าใจเข้าใจ
เอ้าพี่เขามีประกาศให้ติดตรงไหนเขาก็
ประกาศยังไงมันก็ต้องไม่ผิดไปกับกฎระเบียบอันที่พี่เปิดใจฟังผมนะ
อ่าอ่าอ่า
ประกาศอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องไม่ผิดกฎกัดผิดระเบียบในกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายการเลือกตั้งที่พี่ถืออยู่เนี่ย
อืม อือฮึ
แล้วพี่ไปอ้างว่าถ้าเกิดเขามีประกาศแบบนั้นก็ติดกันได้เหรอ
ถ้าเทศบาลเป็นคนประกาศให้กำหนดตรงนั้นติดได้ก็คือติดได้ครับ
อ่ะแล้วพี่ไปดูหรือยัง
ก็ผมบอกผมไม่ได้ดูผมก็บอกพี่แล้วผมไม่
อ่ะพี่ก็เลยบอกให้ผมไปดูเดี๋ยวผมจะไปดูนี่ไงว่ามันมีประกาศตรงนี้เหรอติดบนฟุตบาทได้
เอาก็พี่ไปดูเอา ถ้าพี่อยากเห็นประกาศพี่ก็ถามเทศบาลได้เลย
ติดทางร่วมทางแยกได้ติดเสาไฟได้อย่างนี้เหรอ
ไม่พี่ต้องฟัง
กฎหมายมันระบุอยู่เขาจะมาออกประกาศว่าติดอย่างนั้นได้ยังไง
พี่ไม่ฟังเลย
ผมฟังอยู่แล้วผมก็พูดถูกด้วย แต่มันถามว่าผมถามว่าพี่ทำอะไรกันอยู่นี่ไง ไปดูกันหรือเปล่าขับรถเข้าไปเห็นไหมถ้าเห็นผิดแล้วมันจะต้องมาทำอะไร แล้วบอกออกจดหมายเตือนเตือนแล้วทำยังไงถ้าเขาไม่ทำกันแล้วมันทำยังไง เสียค่าปรับเหรอ
ไม่พี่
มันต้องให้เขารื้อออก
ใช่มันต้องรื้อ
หรือถ้าเขาไม่รื้อออกพี่ต้องไปรื้อออก
ไม่ได้พี่ป้ายพวกนี้ต้อง
แล้วเก็บเงินค่ารื้อเขา มันผิดต้องให้เขารื้อ
พี่ฟังเลยเทศบาลเพราะว่าผิดใช่ไหมเทศบาลที่มีหนังสือไปแจ้งผู้สมัครเราจะไม่มีหน้าที่ไปรื้อเองนอกจากเขาไม่รื้อ
ก็นั่นแหละก็แน่นอกจากเขาไม่รื้อนี่ไง
ก็พี่มาถึงขั้นตอนนั้นหรือยังยังไม่มีคนร้องเลยพี่
อ้าวแล้วพี่ไปถามไปดูหรือยัง
ไม่ใช่มันต้อง
พี่เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งพี่ต้องไปดูกำกับสิครับ
พี่ต้องฟังเลยมันต้องมีคนร้องมาก่อนว่าเนี่ยติดป้ายผิดนะ
นี่ไงมันต้องมีคนร้อง
อ่า
ก็ผมก็ร้องไม่ได้
เอาก็พี่ก็ลงไม่ได้ก็คือตามกฎหมายคือ
เดี๋ยวผมจะไปเทศบาล
เอาแล้วแต่พี่แล้ว
ผมจะไปดูว่ามันมีหนังสือฉบับนี้อย่างที่พี่อ้างไหม
มันมีครับมันมีประกาศการติดป้ายมีแน่นอนครับ
แล้วถ้าเกิดเขาผิดกันล่ะแล้วพี่จะทำไงต่อ
เอาผิดแล้วพี่ก็ร้องสิพี่ร้อง
แล้วผมร้องไม่ได้เนี่ย
พี่เอาคนที่เสียประโยชน์ในพื้นที่มาร้อง
มันไม่จำเป็นต้องมีคนร้องผมถามนะผมถามตรงๆเลยนะ
อ่ะ
มันมีความจำเป็นต้องมีคนร้องเหรอในเมื่อข้าราชการเป็นผู้ที่รักษากฎหมายกฎระเบียบอยู่
พี่บอกเองข้าราชการกกต ทำตามระเบียบถ้าไม่ระเบียบไม่เปิดโอกาสผมร้องแล้วผมจะไปทำอะไรได้
พี่ร้องเองไม่ได้เหรอครับ ผมถามว่าพี่ร้องเองไม่ได้เวลาพี่เห็นน่ะพี่ร้องเองไม่ได้หรือผมถามเนี่ย
มันไม่ใช่
ทำไมต้องให้ประชาชนมาร้องอ่ะ
มันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ผมเลยที่ผมพูดไป
พี่ร้องเองไม่ได้เหรอครับ พี่เห็นความผิดคาตาเนี่ยพี่ร้องเองไม่ได้เหรอครับ อย่างตำรวจเนี่ยเห็นคนจอดรถผิดกฎหมายเขาจะต้องจับเลยแล้วพี่เป็นผู้รักษากฎหมายกฎกกต.มีอยู่
ที่ มันอำนาจหน้าที่มันติดกันนะพี่ต้องดูนะว่าบทบาทหน้าที่พี่กับผมอยู่ตรงไหน
คนผมแค่ ยกตัวอย่างอย่างพี่เป็นผู้ควบคุมการเลือกตั้งเนี่ยแล้วพี่เห็นการทำกฎหมายผิดกฎหมายการเลือกตั้งอย่างชัดเจนพี่ปล่อยปละละเลยได้เหรอครับ พี่ก็ร้องเองได้นี่ครับในฐานะของพี่เป็นกรรมการการเลือกตั้ง
พี่นะ ของกกตนะพี่นะเขามีผู้ตรวจนะฮะผู้ตรวจการเลือกตั้งซึ่งวันเนี้ยเขาก็มาประชุมแล้วแล้วเขากำลังลงพื้นที่กับผอ.อยู่นะครับเดี๋ยวเขาไปเจออะไรเนี่ยเขาจะทำเรื่องมาเองพี่ไม่ต้องห่วง
โอเค
ทุกคนมีหน้าที่ของแต่ละคนอยู่
เอาอย่างนี้นะครับอย่างน้อยๆผมก็เป็นการจุดประเด็นนะครับ มันจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่พี่จะเลือกตั้งเมื่อไหร่
พี่ไม่ได้จุดประเด็นนะพี่มาเงี้ยพี่มาแบบพี่ผมไม่รู้ว่าพี่ต้องการอะไร
22 ผมไม่ได้ต้องการอะไรผมก็มาถามพี่นี่ไง ผมจะต้องการมาร้องเรียนด้วยซ้ำไปแต่พี่บอกเอาสุดท้ายแล้วผมเป็นคนนอกพื้นที่ผมร้องเรียนไม่ได้
ไม่พี่ ไม่โอเคนอกพื้นที่ร้องได้พี่ร้องได้เลยไม่เป็นไรพี่ร้องได้
แล้วเมื่อกี้บอกว่าผมร้องไม่ได้
อย่างนี้พี่ใจเย็นๆพี่ไม่ฟังผมมานี่มาพี่มาหาผมนี่
ไปคุยกับพี่ไปคุยเขาอยู่งานสืบสวน
แล้ว ยังไงจบไหมไม่ต้องมาเดินตามผมพี่มีกลิ่นละมุด พี่มีกลิ่นละมุดอยู่ ไม่ต้องมาเดินตามผมพี่
พี่จะนี่ นี่อ่ะนั่งก่อน ใจเย็น พอดี
ผมเสียงดังฟังชัดพี่ผมไม่ใช่ว่าของขึ้นอารมณ์เสียไม่ใช่
คนสวยเนี่ย เนาะทีนี้ เดี๋ยวผมเปิดไอ้ตัวนี้ให้ดูวิธีการต้องห้ามในการหาเสียงนะ
จริงๆพี่ไม่ต้องเปิดให้ผมดูหรอกผมรู้
รู้ใช่ไหม ตอนนี้ไอ้ตัวถ้าพี่จะพี่ร้องอ่ะ
ปิดแล้วครับ
พี่ต้องทำเป็นหนัง
ปิดแล้วพี่คุยใช่ไหม
ปิดเลย พี่ต้องทำเป็นหนังสือ เนี่ยมันจะต้องมีระเบียบตอนว่าต้องมีชื่อผู้ร้องผู้ถูกร้องถ้าพี่จะทำนะแต่ตอนนี้ในส่วนของป้ายเนี่ย ในส่วนของป้ายนี่เนาะ ในส่วนของป้ายนะ ในส่วนของป้ายเนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามันติดไม่ถูกเนี่ย ให้แจ้งไปยัง ผู้อำนวยการ ปลัดเทศบาลหรือเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำ
พี่ผมขออนุญาตถามนะข้าราชการคือผู้รับใช้ประชาชนถูกไหม
เข้าใจแต่วันนี้
ผมถามนะแล้วถ้าเกิดพี่เห็น ที่มันทำอะไรที่มันผิดๆเนี่ย
ใช่
ทำไมพี่ไม่ใช้ในอำนาจหน้าที่พี่เป็นผู้ร้องเองได้ล่ะ ทำไมต้องให้มีคนร้องวะ
อย่างนี้
โทษทีทำไมต้องให้มีคนร้องเรียน
ไม่เขาเปิดโอกาส
แล้วพี่ถึงจะไปทำ
เข้าใจนี่พี่บอกผมก่อนพี่ฟังผมแป๊บหนึ่ง สมมติพี่เห็นนะมันอยู่บนปากใช่ไหม เราอ่ะให้ปลัดเนี่ยแจ้งผู้สมัครก่อนเขาเปิดโอกาสให้ผู้สมัครน่ะมันขยับ อ่า
อืม
ขยับเข้าที่เข้าทางซะ เออแต่ถ้าเรายังไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยเราก็จะมันเหมือนไม่มีน้ำใจให้เขาเลยเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย
จบประเด็นนี้ก่อน
อ่า
ในการติดตั้งมันมีอยู่พี่ก็เรียกเขามาอยู่แล้วสมานฉันท์ติดป้ายกันยังไง
อืม อืมอืมอืม
ห้ามติดป้ายในที่ของสาธารณะ
ใช่ใช่
จะติดป้ายในที่สาธารณะต้องขออนุญาตก่อน
อ่า เออเออ
แล้วพี่ไปดูยังเขาขอกันไหมเขาก็ไม่ได้ขอนะติดห้ามติดทางเท้า
เขายัง
ก็ติดกันจนเดินไม่ได้ ห้ามติดเสาไฟห้ามติดทางร่วมทางแยกเพราะมันบดบังวิสัยทัศน์การจราจรก็ติดกันชิบหายไปป่วง
อืม เอาอย่างนี้ อืม
พี่ก็เห็นคาตาอยู่ผมมั่นใจ
โอเค อืม
แล้วทำไมพี่ไม่ทำอะไร
แล้ว ตกลงพี่ร้องไหมอ่ะ
ก็จะร้องไงเพราะถ้าไม่ร้องก็ยิ่งไปใหญ่
อ่าพี่ร้อง พี่ร้องต้อง
ก็พี่บอกถ้าไม่มีคนร้อง
พี่ร้องก็ต้องทำหนังสือเนาะเดี๋ยวผมให้
ผมพร้อมทำหนังสือผมทำมาเยอะแล้วพี่ร้องเนี่ย
เออเดี๋ยวผมให้ขั้นตอนที่มันต้องมีชื่อผู้ร้องผู้ถูกร้องตามขั้นตอนของเราอ่ะ
มีแหละครับผมพร้อมที่จะให้ครับ
เออเออเดี๋ยว
แล้วผมไม่ได้ร้องใครคนใดคนหนึ่งผมร้องทุกเบอร์เพราะมันติดกันทุกเบอร์พี่
อืม
แล้วพี่ก็รู้ผมคนนอกพื้นที่ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับใครนะ
นะพี่
ติดกันทุกเบอร์ครับ
อ่าอ่าอ่า
มันเลยไม่มีใครร้องใครไง ถ้าในการเลือกตั้งที่มันถูกต้องเบอร์นี้ที่เขาทำตามกฎระเบียบเขาก็ต้องมาร้องเบอร์อื่นๆที่ไม่ทำตามกฎระเบียบถูกไหมพี่
อืม อืมใช่
แต่นี้มันติดกันทุกเบอร์มันเลยไม่มีใครร้อง
เนี่ย
แล้วพี่ก็เห็นคาตาอยู่
คำร้องนี่นะพี่ คำร้องทำเป็นหนังสือวันเดือนปีที่ทำคำร้องชื่อที่อยู่ของผู้ร้องผู้ถูกร้อง
พี่มีแบบฟอร์มไหมล่ะครับ
เนี่ยมันไม่มีแต่ผม
ทำไมผมต้องให้ผมมาทำหนังสือขนาดนี้ล่ะ
ไม่มีแบบฟอร์มมันไม่มี มันมีแค่นี้ว่าเราก็ต้องไปดูว่าวันเดือนปี มันเป็นยังไงพี่ก็ถ่ายรูปประกอบคำร้องมา
นั่น
จริงเอานี่ไงพี่ต้องดูตามนี้เหรอถ้าพี่ไม่ทำอ่ะแล้วมันจะมียังไงอ่ะ
แล้วพี่เป็นพนักงานสอบสวนในเรื่องนี้
ใช่ ใช่
ผมชี้จุดให้พี่พี่ก็ไปถ่ายประกอบเองก็ได้นี่พี่ก็เห็นอยู่คาตาไม่ต้องถ่ายรูปแล้วพี่เดินไปก็เห็นแล้ว
มัน เข้าใจมันไม่มีชื่อคนร้องมา
แล้วผมถ่ายรูปอยู่ในโทรศัพท์ผมจะให้พี่ได้ไง อ่ะพี่มีเครื่องปริ้นไหม
พี่ต้องไป ไม่มันมีแต่ว่ามันต้องไอ้นี่สิมันต้องมีของพี่เองไง
นั่น
ต้องไปทำของพี่มาแล้วต้องเขียนคำร้องด้วย
เอาอย่างนี้นะผมก็มั่นใจนะพี่ไอ้เรื่องพวกนี้นะ เอาวันนี้พูดกันตรงๆนะผมก็ยังไลฟ์อยู่นะ ผมทำให้มันเป็นประเด็นว่าเฮ้ยทำกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ สุดท้ายแล้วผมก็รู้เพราะถ้าเขาไม่ทำอะไรกันเลยแล้วเขาไม่ร้องกันทุกเบอร์เนี่ยนะพี่ก็ทำอะไรไม่ได้
อืมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไงเอา
หรือถ้าทำอะไรได้ก็อย่างมากก็เสียค่าปรับเพราะผมก็รู้
คืองี้เดี๋ยวผมแจ้งประสานไปยังปลัดก่อนเนาะก็ให้เขาขยับ
สุดท้ายมันใช่ครับ
อืม
พี่ก็แค่แจ้งว่าเฮ้ย มึงไปดูกันดิประหลัด
อืม
มึงทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
เราก็ต้องให้โอกาสเขาขยับไง ใช่ไหมอ่ะ
นี่ติดมาจะเป็นเดือนอยู่แล้วพี่
อืมต้องให้โอกาสเขาขยับ
คือขยับซะ
อืม
เห็นแล้วมันทุเรศลูกตาพี่
อืมให้ขยับให้มันเข้าข้างไง
ฟุตบาทกว้างแค่เมตรกว่าๆไม้ค้ำยันไปถึงจะสุดอยู่แล้วแล้วคนเดินเดินยังไงอ่ะ หรือพี่ไม่เดินกันไงแต่คนเดินเขามีน่ะ
อืม โอเคเนาะเดี๋ยว
คือผมถึงถามนี่ไงพี่ที่ผมแหกปากเปล่าๆเนี่ยว่าทำไมต้องมีคนร้องวะ
อืม
พี่เป็นข้าราชการพี่เห็นอยู่กับตาเนี่ย
อืม
พี่ไม่ทำอะไรกันเลยเหรอ เราต้องให้คนมาร้องให้คนมาร้องให้คนมาร้อง
อืม เดี๋ยวนะ ป้ายหาเสียง
กฎและระเบียบในการติดป้ายหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
พี่เห็นยัง พี่เห็นยังครับเนี่ยผมถามเนี่ย
ก็นี่กำลังหาไง
พี่กำลังหาอีก
อืม
มันมีอยู่ในคู่มือเนี่ยครับ
เนี่ยสถานที่ติดประกาศถึงไหมหาเสียงเลือกตั้งตามความเหมาะสม
ครับ ครับ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดปลอดภัย
ครับ
อ่า
ห้ามติดที่ไหนบ้าง
นี่ไง ข้อ21 นะ
ข้อ 21ครับพี่อ่านดัง
ในกรณีปิดประกาศใช่ไหมหาเสียงเลือกตั้งปิดประกาศหาเสียงเลือกตั้งไม่ถูกต้องตามนี้ให้หัวหน้างานหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นก็คือปลัดอะอำนาจสั่งให้ผู้สมัครแก้ไขถูกต้องในระดับที่กำหนด
ๆครับ อะไรมั่งที่มันห้ามติด มันมีครับ
ยังไงอ่ะ
ที่เขาห้ามติดป้าย
พี่ลองดู
ผมไม่รู้อะขนาดพี่เองพี่ยังหาไม่เจอผมจะหาเจอได้ไง
พี่ เอาผมหาเจอนี่ไงพี่ก็อ่าน <laughs> เขาให้ปลัด มีหน้าที่
อันนี้คือในกรณีที่ประกาศแล้ว
ก็ใช่ดิเออ
นะ ติดป้ายหาเสียงเกี่ยวกับการหาเสียงไม่ถูกต้อง
เออ เออ
ตามหมวดนี้
เขาให้แจ้งพนักงาน
ก็ใช่เข้าใจอันนี้ไอ้คำว่าห้ามเนี่ยห้ามติดไม่ถูกต้องเนี่ยตามหมวดเนี่ย
ก็นั่นแหละ
ไม่ถูกต้องตรงไหนบ้างอ่ะพี่รู้ไหม
พอมันไม่ถูกต้องเนี่ยก็ให้แจ้งผู้สมัครขยับ
ผมอยากให้พี่พูดดังๆว่าการติดป้ายเนี่ย ห้ามติดตรงไหนบ้าง เนี่ย
เขาไม่มีห้ามมาพี่ลองดูห้ามตรงไหน
มีพี่
อ่ะพี่ลองดู
เสาไฟส่องสว่าง
ดูเลย
ทางเดินเท้า
ไม่มีระเบียบอันนี้ระเบียบราชกิจจานะ
เนี่ย แต่มันมีผมก็มั่นใจเวลาพี่อบรมคนสมัครเลือกตั้งพี่ก็ต้องบอกว่าห้ามติดอะไรบ้าง
แต่ในนี้มันคืออย่างนี้เขาก็ต้อง
ถูกไหม มันจะไปติดมั่วซั่วไม่ได้
เขาให้อำนาจสมมติถ้าพี่เห็นนะพี่ก็บอกไอ้ปลัดเลยรื้อถอนนี่ไหมให้อำนาจรื้อถอนข้างต้นมีเรื่องรื้อถอนทำลายปลดออก
เข้าใจ
ปกปิดลบข้อความ
เข้าใจนะครับแล้วทำไมผมถึงต้องมากกต.ครับเพราะกกต.เป็นผู้ที่ควบคุมดูแลการเลือกตั้ง
พี่เข้าใจ เข้าใจเราก็ต้อง
นะครับกฎระเบียบของพี่เนี่ยมีเป็นตึงนะครับ
เข้าใจแต่เราก็ต้องประสานผู้มีอำนาจเห็นไหม
งั้นพี่ประสานหรือยังครับ
ก็นี่ไงพี่มาเลยผมจะประสานให้
ถ้าผมไม่มาพี่จะไม่ประสานอะไรเลยใช่ไหมครับพี่เห็นคาตาพี่ก็ปล่อยมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ้าว เรายังไม่เห็นเลย
ผมไม่เชื่อว่าพี่ไม่เห็น
ผมไม่เห็น
แล้วโถพี่
<laughs> ก็ผมไม่เห็นไง แล้วผมจะประสานให้
พี่มีอำนาจอยู่ในเทศบาลดูแลเทศบาลเมืองพี่ก็ดูอยู่พี่ก็อยู่ในเทศบาลเมืองด้วย
เขาให้อำนาจพนักงานส่วนท้องถิ่น
เข้าใจครับ
มีอำนาจ
ในการที่เป็นและยิ่งอย่างที่พี่เนี่ยพี่เป็นพนักงานสอบสวนด้วยเกี่ยวกับกกต.ด้วย
สั่งให้ผู้สมัครแก้ไข
เป็นผมผมก็จะ
เอาเราก็ต้องทำตามขั้นตอน
เป็นผมก็จะขับรถดูแล้วในการติดป้ายหาเสียงผมเป็นผมพี่นะผมก็จะถ่ายรูปแล้ว ว่ามันผิดมันผิดมันผิดนะแล้วก็เรียกต่อสายกิ้งก้างไปผู้สมัครเบอร์หนึ่งผู้สมัครเบอร์สองผมว่าพี่มันไม่เหมาะสมนะครับ ทำไมพี่ต้องรอให้ประชาชนมาร้องเรียนพี่ครับ พี่เป็นผู้มีอำนาจอยู่เต็มตัวเนี่ย
ครับ เดี๋ยวผมประสานไป
พี่ก็เห็นครับพี่ก็ถ่ายรูปเลยก็ได้แล้วพี่ก็ประสานเลยครับว่าให้รื้อถอนออกซะมันผิดกฎผิดระเบียบ
อืม อืม อ่าโอเคเดี๋ยวผมประสานให้ครับ
ผมต้องการแค่นี้เองแต่ออกมาคุยกับผมยังกับผมเป็นโจรมาเนี่ย
อืม <laughs> เดี๋ยวผมประสานให้โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวประสานเลย
คือคุยดีๆผม คุยดี
ปลัดเทศบาลเราก็ไม่มีแล้ว
นะ พี่น่าจะมีสุดท้ายแล้วพี่ต้องมีครับ
ไม่มี มีอะไรเบอร์เหรอไม่มี
เออ
เดี๋ยว ด้านนี้ก็ได้เอาด้านนี้ก็ได้ โอเค ไอ้เบอร์เทศปลัดเทศบาลมีไหมหนูมีไหมเดี๋ยวพี่เราจะลองประสานเขาให้เขาขยับแจ้งขยับไอ้เบอร์ไอ้ป้าย
ต้องถามพี่เก่งมั้ง
เหรอ
หนูจะมีอะไรล่ะ
เก่งเหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตครับ ถ้าเมื่อกี้ ผมพูดจาเสียงดังรุนแรงเกินเหตุประทานอภัยนะครับเพราะผมเป็นคนพูดจาเสียงดังฟังชัดอยู่แล้วนะครับ
เหมือนกันค่ะ ถ้างั้นเราก็เคลียร์กันเนาะ
ผมคุยกับพี่เขาเข้าใจพี่เขาเข้าใจผมดี
ก็ อ่ะ ถ้างั้นหนูพูดหนูก็ต้องขออภัยถ้าเสียงดังใส่เนาะเพราะเราต่างคนต่างเสียงดัง
นะครับ แต่ถ้าเกิดเห็นว่าผมผิดอะไรนะฟ้องได้นะครับ ทุกอย่างมันอยู่ในนี้ถ้าเห็นว่าผมผิดอะไรฟ้องได้นะครับแต่ถ้าเกิดเห็นว่าผมคือประชาชนคนหนึ่งที่เห็นความไม่ชอบมาพากล
ค่ะ ค่ะ พวกหนูก็ทำ
ที่เห็นความผิดกฎผิดระเบียบมันทนไม่ได้พี่แล้วผมพี่เป็นข้าราชการพี่ทนกันอยู่ได้ยังไงผมถามแค่นี้
เหมือนกัน หนูก็ไม่ทนกันเหมือนกัน ไปต่อแล้ว
จบแค่นี้แหละครับ